At the foot of the stairs with my fingers in your hair, baby, this is it. She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make her say, ooh.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ GM Functional Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมา จัดกิจกรรมดีๆนะครับ ก็ได้จัดไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ผมเหลือแค่แชร์เพจ Facebook นะครับ ก็นะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือ การที่ผมจะทำ intro ให้แต่ละคนฟรีๆนะครับ โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ อันนี้คือในเพจของผมนะครับ เพิ่งสร้างนะครับ ก็ จัดกิจกรรมทำ intro ให้ฟรีๆกฎกติกาง่ายๆ คือ 1 ทุกคนสามารถพิมพ์ตัว A ถึง Z นะครับ คือคุณคอมเมนต์นะครับ A ถึง Z นะครับ ตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ ห้ามพิมพ์เกิน1ตัวครับ1คนต่อ1สิทธิ์นะครับ นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ1ตัว นี่ ต่อ1สิทธิ์นะครับ1คนต่อ1สิทธิ์โอ้ยนะ3ห้ามเลือกตัวอักษรซ้ำกันนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ A นะครับ แล้วคุณก็จะไม่สามารถพิมพ์ A ได้นะครับ ก็นะครับ4รับเพียงแค่10คนแรกเท่านั้นนะครับ เกินไม่นับนะครับ เราจะใช้โปรแกรมสุ่ม ตัว A ถึง Z นะครับ ไม่มีการโกงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูด้วยนะครับนะ และผู้โชคดีจะมี3คนเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ3คนผมจะทำ intro ให้ฟรีๆเลยครับ ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมครับ คือผมจะแชร์ลงใน ผมจะโพสต์ลงใน YouTube นะครับ แล้วคุณก็ใช้ YouTube ดาวน์โหลดไปโหลดมาแล้วก็ตัดต่ออันกันเอาเลยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ทำให้มันเท่ๆนะครับ ก็เพจ นี้ก็ขอฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ หรืออย่าลืมมากด Subscribe ด้วยนะครับ ของ channel ผมนะครับ ก็โอเคนะ กิจกรรมนี้คือ มีแรงบันดาลใจมาจากพี่เอนะครับ เอที่เป็นดีเจใน Garena TokTok นะครับ ก็เพราะว่าเขาก็เลยสุ่มบัตรทูกันนะครับ อันนี้ผมทำ intro ให้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ช่วยอ่านตรงนี้คลิปส่วนมากจะมาวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับ อันนี้คือหน้าผมจริงๆครับ นะ ก็นะครับ ในประตูปิด นะ ก็นะครับ รายการ GM Functional Gamer วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายครับ